ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 13 มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมย้ำเตือนผีต้องเปลี่ยนความคิดกับทางด้านของเซอร์จิมนะ เมื่องานนี้บริเวณอาโมริมนะฮะกุนซือของฝั่งแมนยูกล่าวว่าเป็นหน้าที่ของเขาและก็ลูกทีมที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของทางด้านของฝั่งเซอร์จิมแรดคลิฟเกี่ยวกับทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยแรดคลิฟวัย 22 ปีบอกกับทางด้านของ BBC Sport ว่าเมื่อสัปดาห์นี้นะฮะว่ามีผู้เล่นบางคนในทีมแมนยูไม่ดีพอและก็ได้รับเงินมากเกินจริง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ระบุว่านักเตะคนนั้นคือใครกันแน่ ส่วนแรดคลิฟได้กล่าวถึงชื่อขององเดรโอนาน่า ราซุสฮอยรุน กาเซมิโร อันชนีและก็จดอนซานโชฐานะนักเตะที่อินีออสรับช่วงต่อมาจากทางของทีมบริหารชุดเดิมและยังคงต้องจ่ายเงินตามกำหนดการที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เมื่อถามถึงความคิดเห็นของแรดคลิฟ อาโมริมได้กล่าวบอกว่า ผมคิดว่าถ้าเราพูดกันตามตรงในเวลานี้นะ ทุกคนไม่ว่าผมนักเตะต่างก็มีผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานในฤดูกาลนี้ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ผมรวมตัวเองไว้ในคนที่ทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยคุณนั้นกำลังพูดถึงผู้เล่นอย่างกาเซมิโร่ที่คว้าแชมป์มาครองทุกอย่าง และก็เราเองนั้นรู้ว่าผู้เล่นเหล่านี้สามารถเล่นได้ดีกว่านี้ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เขาแบล็คคลิฟนั้นซื่อสัตย์ในเรื่องนี้ เป้าหมายคือการเปลี่ยนความคิดของเขาและก็ทุกคนในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูเฮลั่นได้ 2 ข่าวดีล่าสุดก่อนที่จะปะทะกับทางด้านของโซเซดัสในศึกยูโรปาลีกเข้าสู่รอบ 8 ทีมในครั้งนี้ โดยแมนยูเฮลั่นได้ 2 ข่าวดีล่าสุดก่อนที่จะปะทะกับทางด้านของโซเซดัสในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกยกที่ 2 เข้าสู่รอบ 8 ทีมชี้ชะตาในการลุ้นแชมป์ช่วงสุดท้าย โดยงานนี้ทางด้านของ BBC Sport รายงานข่าวเลยนะว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดของฝั่งแมนยูทีมอันดับที่ 14 พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเกมยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมเลกที่ 2 เปิดบ้านต้อนรับเรอัลโซเซียดาดทีมอันดับที่ 11 จากทางด้านของลาลิกาสเปน โดยคู่แข่งกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคม เวลาที่ 3 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย โดยแมนยูนั้นเหลือความหวังสุดท้ายกับการในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ในศึกยูโรปาลีกซึ่งนัดแรกเนี่ยปีศาจแดงนั้นสามารถบุกไปเสมอเรอัลโซเซียดาดได้ถึงถิ่น 1-1 ส่วนด้านของทางฝั่งทางเกมนี้แมนยูได้ข่าวดีล่าสุดเมื่อมอนติเอล อูกาสเต้และก็เมสันเมาส์นะฮะสองมิดฟิลด์ค่าตัวแพงสามารถที่จะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว โดยรายแรกเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บพลาดช่วยทีม 2 เกมหลังสุด ขณะที่รายหลังเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงจนไม่ได้มาเล่นตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาทำให้โรเบน อาโมริมนั้นกุนซือของฝั่งแมนยูเนี่ยจะได้มอนติเอล อูกาสเต้ และก็ทางด้านของเมสันเมาท์กลับมาเป็นตัวเลือกในเกมที่ปะทะกับทางด้านของเรอัลโซเซียดาดในการลุ้นในการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีกต่อไป อย่างไรก็ตามแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็เบรดี้โยโรนั้น สองกองหลังยังคงลงซ้อมในครั้งนี้เพิ่มเติมไม่ได้สำหรับแมนยูยังคงมีนักเตะบาดเจ็บรวมกันแล้วประมาณ 9 คน ประกอบไปด้วยอามาช ดิยันโร ลิซันโด มาชิเนส คอบี้ เมโน รุกชอ อาชไนบายินเดีย ทอมพีตัน ชอนนี่ อีแวน แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และก็เบรนี่โยโร เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมสันเมาท์นะฮะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมอีกครั้งหลังพักไปประมาณเกือบ 3 เดือนในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เมื่องานนี้เมสันเมาท์กองกลางของฝั่งปีศาจแดงแมนยูพบกับอาการบาดเจ็บจากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมปี 2024 ที่ผ่านมา และก็ใช้เวลาตลอดในการเรียกความฟิตเพื่อคืนสนาม โดยทางด้านของผู้สื่อข่าวระดับสูงก็ได้ออกมารายงานข่าวนะว่าเมสันเมาส์กองกลางของปีศาจแดงแมนยูฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงกลับมาจากลงซ้อมกับทีมอีกครั้งหลังพักมาเป็นเวลา 3 เดือนทางนี้เมสันเมาส์ระมัดระวังกับการฟื้นตัวของเมสันเมาส์นะฮะเนื่องจากว่าปัญหาการบาดเจ็บที่ตามมารบกวนเขานับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในปี 2023 ในครั้งนี้เลยก็ว่าได้โดยใช้เวลาอย่างเต็มที่ก่อนที่จะใช้เขาเนี่ยกลับมาซ้อมเต็มสูบในครั้งนี้ล่าสุดทางด้านของโบรลี่วิทเวลนะฮะผู้สื่อข่าวระดับเชียร์วันของ The Atlantic ออกมารายงานข่าวว่าเมสันเมาส์เองนั้นกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามนะฮะดาวเตะหัวสุปรายนี้ไม่น่าจะมีชื่อสำหรับการเจอกับทางด้านของเรอัลโซเซียดาดนะฮะโดยในศึกยูโรปาลีกในคืนวันพฤหัสบดีแต่การกลับมาร่วมซ้อมกับทีมนั้นก็หมายความว่าเขาใกล้จะคืนสนามซ้อมกันอีกครั้งสำหรับผลงานของเมสันเมาส์เพิ่งจะลงสนามให้กับทางด้านของปีศาจแดงไปเพียงแค่32 นัดในครั้งนี้เท่านั้นนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมโดยที่ยิงไปได้1ประตูและก็ทำไปอีก1แอสซิสต์ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูงานงอกนะฮะเพิ่มเติมอีก1สตาร์ดังเดี้ยงชวดโซเซียดาดในศึก UEF รอบ 16 ทีมนัดที่ 2 ในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งแมนยูงานงอกเพิ่มเติมอีก1สตาร์ดังเดี้ยงชวดดวลกับทางด้านของเรอัลโซเซียดาดนะฮะในศึกยูโรปาลีก 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยการนี้ปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของโรเบน อาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสงานงอกเพิ่มอีกนะฮะเมื่อเลนี่โยโร ประการดังชาวฝรั่งเศสเดี้ยงชวดเรอัลโซเซียดาดในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ค่ำคืนวันที่ 13 มีนาคมเวลา 3:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยทั้งนี้เบรนี่โยโรได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมล่าสุดที่ทีมเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกับผู้มาเยือนอย่างด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลโดยสกอร์ 1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแม้จะยังคงไม่มีการยืนยันว่านักเตะจะบาดเจ็บจนต้องพักนานแค่ไหนแต่ในเบื้องต้นแล้วแข้งรายนี้ใส่เฝือกป้องกันไว้ตั้งแต่วันนั้น จากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสสูงที่เบรนี่โยโรเองนั้นจะไม่สามารถลงเล่นได้ทำให้บริเวณอาโมริมนั้นจะมีกองหลังเหลืออยู่ในทีมตอนนี้เพียงแค่ 2 คนนั่นก็คือวิกเตอร์ ลินเดเลิฟและก็ทางด้านของฝั่งมัชไทเดริกเท่านั้นโดยอาจจะต้องโยกนะฮะทางด้านของนุแซมมาซารุยมายืนแทนที่ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็น่าเสียใจนะฮะและก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องสู้กันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้แมนยูเหนือโซเซียดาดนะซูเปอร์คอมวิเคราะห์ ผลยูโรปาลีก โดยแมนยูโอกาสชนะเหนือเรอัลโซเซียดาดนะฮะส่วนสเปอร์ น่าจะผ่านอัสมาเช็คเลยซูเปอร์คอมออฟตาฟันธงในเกมยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 ทุกคู่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยฟุตบอลยูโรปาลีกในฤดูกาล 2024 เตรียมกลับมาเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคมหลังจากที่เล่นเล็กแรกไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยงานนี้ขณะที่ออฟต้าบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังนำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 โดยให้แมนยูมีโอกาสชนะมากกว่าเรอัลโซเซียดาดหลังเกมที่สเปนเสมอกันไป 1-1 ที่เกิดขึ้นโดยซูเปอร์คอมเองนั้นให้โอกาสแมนยูเป็นผู้ชนะอยู่ที่ 50.4% ส่วนโซเซียดาดเป็นผู้ชนะมีโอกาสอยู่ที่ 24.5% ขณะที่โอกาสเสมอกันอยู่ที่ 25.1% โดยผลวิเคราะห์นะฮะของศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมนัด 2 จากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในครั้งนี้วันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคม ลาซิโอโอกาสชนะ 68.9% เสมอ 17.4% และก็ทีมเยือนชนะ 13.7% ต่อมาจะเป็นโอลิมปิกอสนะผมโอกาสชนะ 50.8% เสมอ 25% ทีมเยือนโบเดกิมชนะ 24.2% ทางแฟรงก์เฟิร์ตโอกาสชนะ 45.9% เสมอ 26.7% อาแจ็คมีโอกาสชนะ 27.4% แอตเลติกบิลเบาโอกาสชนะ 45.3% เสมอ 26.9% โรม่ามีโอกาสชนะ 27.8% สเปอร์มีโอกาสชนะ 62.4% เสมอ 19.9% และอาแซกอัลมามีโอกาสชนะ 10.7% ต่อมาก็จะเป็นแรนเจอร์นะครับผมมีโอกาสชนะ 33.1% เสมอ 25.6% แล้วก็เฟเนบาเซ่ชนะ 41.3% รียงมีโอกาสชนะอยู่ที่ 61.1% เสมอ 20.5% แล้วก็ FCSB เสมอชนะ 18.4% สุดท้ายก็จะเป็นแมนยูนะผมมีโอกาสชนะ 50.4% เสมอ 25.1% และโซเซียดาดชนะเนี่ย 24.5% ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ